สวัสดีครับ ชาว Roblox ทุกท่านวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม อันนี้ก็เป็น วิดีโอที่ผมตัดมาจากสตรีมนะครับ ก็เริ่มต้นที่สร้างโลกกันเลยนะครับผม map มันเป็นเกาะแล้วก็โอ้ตอนนี้ผม set stream แบบ กากมากนะครับ <laughs> มันก็เลย lag นะครับผม ก็ขออนุญาตสร้าง map ใหม่เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบอ่า map ที่มันเป็นเกาะเนาะ ก็จะ ภาพแปลกๆหน่อยนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ว่าผมตัดใน stream นะครับ ก็เริ่มต้นมานะครับ ในวันแรกของมาคัสนะครับ ก็ทำการตัดต้นไม้ครับผมเป็นเรื่องธรรมดาของ Minecraft นะครับผม ผมก็ตัดต้นไม้ไปคุยกับคนดูไปนะครับ เรื่องอะไรวะ เรื่องผมตั้งค่า แบบซอฟต์แวร์อะไรในการ stream แล้วภาพมันจะออกมาดูดีแบบ ที่สุดนะครับ แบบว่าลื่นแล้วก็แบบชัดที่สุดอะแล้วแต่ว่า การ์ดจอผมมันก็อย่างที่เห็นแหละครับ ชัดทีแล้วก็ ภาพแตกทีนะครับผมก็ตามสภาพเลยครับ มันก็มีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับ ก็วันนั้นที่ stream ก็มีปัญหาในเรื่องของเน็ตด้วยนะครับ เน็ตช้านะครับผม แล้วการ์ดจอผมมัน มันก็ดีอยู่นะ แต่เอออย่างที่ผมพูดนะครับ ว่าผมตั้ง ค่า stream ไม่เป็นแล้วก็เป็นที่เน็ตด้วยนะครับ มันเลยส่ง bitrate ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมจริงๆผมตั้งเยอะมากนะ โอเคครับ เราก็ต้องการอาหารนะครับสำหรับวันแรกนะครับ ผมก็เลยเลือกเจ้าหมูที่เดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้นะครับ เป็นอาหารนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ผม อันนี้อยู่นะ พยายามอะไรวะคุยกับคนดูนะครับ เรื่องความชัดของภาพนะครับ แล้วก็เน็ตนะครับผม ก็ตามสภาพนะครับ เน็ตแล้วมันส่งภาพแปลกๆนะครับ ก็เลยทำให้มันกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ ในช่วงตรงนี้ ต่อไปคงหนีไม่พ้นของเรื่อง ที่นอนนะครับ ไม่งั้นผมโดนซอมบี้ตีแตกแน่ๆครับสำหรับคืนแรก ผมก็ใช้แท่งไม้นะครับ ไล่หวดมันนะครับ จนกว่าเราจะได้ของที่ต้องการจากมันนะครับผม นั่นก็คือขนแกะแล้วก็เนื้อนะครับที่เอาไว้กินนะครับผม ผมก็ไล่หวดมันไปอย่างนี้นะครับ ไป พักใหญ่เลยนะครับผม จน มันตายในที่สุดเลยนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ผมก็เลยต้องทำการรีบทำเตียงนะครับ แต่ว่า อ่า ปรากฏว่าผมนะครับผม ตีแกะมาสองตัวนะครับ สองสีนะครับ แล้วผมพยายามที่จะย้อมสีมัน แต่มันย้อมไม่ได้นะครับผม ผมสังเกตนะครับ เห็นว่ามันมีแกะนะครับ ใกล้ๆนะครับ ตรงที่ผมอยู่นะครับ ผมก็เลยใช้ไม้คู่ใจของผมนะครับ ไปไล่หวดมันนะครับผมจนได้มานะครับ เรียบร้อย ผมรีบวิ่งนะครับ เพื่อที่มาขุดดินนะครับ เป็นฐานชั่วคราวของผมนะครับ ที่จะกันจากพวกสิ่งชั่วร้ายนะครับ อย่างพวกซอมบี้ทั้งหลายแหล่นะครับผม ผมเลยรีบอุดทันทีครับ เพื่อเอาชีวิตรอด จากนั้นนะครับ ผมก็มาขยายพื้นที่นะครับ ที่จะทำการวางเตียงนอนในคืนนี้นะครับผม ผมก็ขุดเลาะๆๆออกพอที่ทำ อ่า ที่วางเตียงเฉยๆนะครับ แล้วก็ทำการผสมสีขนแกะสักนิดนึง เพราะว่าผมไม่ชอบเตียงสีขาวๆแบบขาวๆเลยอ่ะ ผมก็เลยทำการวางแล้วก็นอนนะครับผมสำหรับคืนแรกนะครับของมาคัสนะครับ ตื่นมาในเช้าที่สดใสนะครับ ผมก็ได้ทำการขุดถ่านไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขุดหินนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นเตาถ่านนะครับ ว่าผมจะ อ่า ทำการทำอาหารนะครับสำหรับรีหลอดอาหารนะครับ เพราะว่าหลอดอาหารผมเหลือสามหลอดแล้ว เพราะผมวิ่งหนีวิ่งนั่นวิ่งนี่สำรวจพื้นที่นะครับผม ผมก็เลยต้องทำอาหารกินสักหน่อยนะครับ เป็นแรงในตอนเช้านะครับ ตอนนี้อาหารที่เราทำไว้ก็สุกได้ที่นะครับ ผมก็กินเพื่อเพิ่มหลอดอาหารของผมนะครับ เมื่อท้องอิ่มนะครับ ก็ได้เวลาที่จะสำรวจพื้นที่ในการทำบ้านนะครับ ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อ้อมแมปเลยนะครับ ผมว่าผมวิ่งไกลมากๆนะครับ เพราะว่าตรงที่ผมเกิดมันเป็นไอ้ไม้สีน้ำตาลนะผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไร ชื่อ ดาร์ควูด ไม่ใช่ ไม่น่าจะเป็น ดาร์ควูด นะครับผม แต่ว่ามันเยอะมากอะตรงนั้นอะ แล้วผมก็เลยวิ่งมาหาที่โล่งๆครับ เพื่อที่จะสร้างบ้านของผมนะ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็ทำการวางโต๊ะนะครับ แล้วก็จะทำการเคลียร์พื้นที่ในการสร้างบ้านนะครับ ผมเลยต้องเตรียมของเล็กๆน้อยๆซะก่อน คือผมจะคราฟเอาแบบว่า เอ่อ กล่องเพื่อมาใส่ของนั่นแหละ เตรียมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่สร้างบ้านเร็วๆนี้หรอก ที่ผมคิดในตอนนั้นนะ ผมเดินออกสำรวจไปนะครับ แล้วก็ไปเจอถ้ำพอดี ผมก็เลย อ่ะ คิดว่าตอนนี้ผมอุปกรณ์มันยังไม่พร้อมไป ผมก็เลยคิดที่จะลงไปในถ้ำนะครับ เพื่อที่จะหาพวกแร่เหล็กนะครับ มาทำอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้นะครับ ผมเลยทำทางลงที่มันดีๆหน่อยนะครับ ทำทางลงที่มันลงง่ายๆนะครับ ผมเลยค่อยๆเลาะขอบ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 มันลงไป แล้วก็ต่อเติมทางลงไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเหมืองเป็นที่เรียบร้อยครับผมขุดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่าผม เว้นระยะห่างในการปัก คบเพลิงครับ หรือว่าทอสนั่นเอง ผมก็ขุดลงไปเรื่อยๆครับ ขุดยาวเลยนะครับ ขุดรู้สึกว่าผมจะขุด น่าจะเกิน เอ่อ อันนี้ด้วยนะเอ้ย เจอเพชร เจอเพชร เพชรก้อนแรกนะครับผม คือตอนนั้นผมคุยกับคนใน stream เกี่ยวกับเพชรเพชรอะไรสักอย่างเพชร simulator แบบเฮ้ย ดูชั้นสักหน่อย ผมอยู่ที่ชั้นสองครับ Y สองถ้าผมดูไม่ผิดนะ ผมผมก็ดูไม่ค่อยเป็นเหมือนกันของคอมนะครับเพิ่งเล่นเลยครับ ไอคลิปนี้คือ เล่นได้หลังจากหัดนะครับผม หัดเล่น ตอน stream ไปสาม part หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนาน แล้วผมก็เลยเออสงสัยมันเหมือนกับในโทรศัพท์หรือเปล่า ผมเลยกะว่าที่จะขุดไปแนวยาวนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมันจะแบบว่าเจอเพชรอีกสักกองหนึ่งแต่ว่า มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะครับ ผม ขุดมาแล้วก็เจอ lapis นะครับผม ก้อนเบ้อเร่อเลย ผมก็เลยขุด หลบมันแล้วก็จะขุดไป ข้างหน้าต่ออีกนะครับ ผมก็ขุดไปเรื่อยๆครับ จนยาว ได้ประมาณหนึ่งเลยแต่ว่าผมไม่เจออะไรแล้วของมันจะแบบหมดแล้วด้วย ผมก็เลย วิ่งกลับมาทางเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนที่ขุด ไปทางอื่นแล้ว เพราะว่าแต่ว่าตอนแรกผมได้ยินเสียงซอมบี้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีซอมบี้ไหม พอผมได้อุปกรณ์เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยขุดเจาะลงไปด้านล่างตรงใกล้ๆก้อนเพชรเอง แต่ว่าเฮ้ยปรากฏว่า มันมีถ้ำครับทุกคน ถ้ำโคตรใหญ่เลย แล้วก็แบบ ซอมบี้อ่ะแน่ๆ เพราะว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ พอมันเห็นผมปุ๊บแล้วมันก็แบบ วิ่งเข้าชาร์จผมเลยอะเคาน์เตอร์ผมเลย ดูเลยทุกคนโคตรเยอะอะ คือแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมผมจะตาย ผมจะตาย ผมจะตายเฮ้ย ผมจะตายอะแต่ด้วยที่ว่าผม skill play ของผมมันสูงนะครับท่านท่านผู้ชม skill play สูงนะ ผมก็เลย รอดมาได้แบบหวุดหวิดนะครับผม แล้วก็แบบ มานั่งกินอาหารเพื่อรีเลือด แล้วก็ ลงไป fight ใหม่กับมันนะครับ เพื่อแก้แค้นนะครับ คือแค้นที่ต้องชำระครับท่านผู้ชม คือ มันต้องมีใครสักคนที่ ตายไปข้างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยลงไปหวดหน้ามันด้วยดาบหินที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ หวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ของคอมมันจะเป็นแบบตีกว้างนะผมก็ใช้ในจุดตรงนี้ครับ ตีเพื่อ ให้มันโดน damage ทุกตัวนะครับ หลัง จากนั้นก็ค่อยๆทยอยอูได้แครอทอ่า ต้นหนึ่งด้วย คือใจดีอ่ะ ผมคิดว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับ ผมก็เลยได้ทำการขึ้นมานะครับ เพราะว่าทรัพยากรผมมันจะหมดแล้ว คืออาหารผมจะหมดแล้ว ผมก็เลยขึ้นมาด้านบนนะครับผม แล้วจะมาเคลียร์พื้นที่ อุ๊ย แหลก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  คือผมจะมาเคลียร์พื้นที่นะครับผม คือ คือผมก็ลืมไปนะครับว่าถือเมล็ด ข้าวแล้วแบบไก่มันจะตามผมเนี่ย ผมก็แบบ รำคาญมันอะ คือตอนนั้นผมแบบ ลืม ลืมไปอะ ลืมตัว ผมเลยถางพื้นที่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ให้มันเป็นแบบว่าไม่มีหญ้า ผมก็เลยแบบถางไปรัวๆเลย เพราะว่ามัน รู้สึกว่าเน็ตผมมันไม่ไหวอ่ะ คือผมแบบสะบัด สะบัดเมาส์แบบ เร็วๆ แล้วก็คลิก คลิกค้างอ่ะ เพื่อที่จะให้มันแบบตีรัวๆรัวๆ แต่ เน็ตผมมัน มัน มันไม่ไหวจริงๆนะท่านผู้ชม อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้ว คือรู้ตัวไงว่าตอนเนี้ยผมรู้ตัวไงว่า เออ ถ้าถือเมล็ดอะไอ้ไก่มันจะตามผมก็เลยใช้ดาบแทนนะครับ หัน มาใช้ดาบแทนเพื่อ ตบหญ้าออกให้หมดนะครับ เพราะผมจะพยายามทำให้พื้นที่นี้มันเรียบที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ ไหนๆผมก็มีแครอทจากเจ้าซอมบี้ตัวเล็กนะครับ ผมก็ คิดว่าควร ที่จะมีฟาร์มไว้นะ ฟาร์มไว้แบบอาหารฉุกเฉินนะครับ ผมก็เลยมาทำการสร้างฟาร์มใกล้ๆริมน้ำเป็นฟาร์มชั่วคราวนะครับของผม ก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับผม แล้วเมล็ดพืชก็เอาจากที่ผมไล่ตบ แปลง อ่า ไล่ตบดินให้มัน ไล่ตบหญ้านะครับ ให้มันแบบเท่ากันนะครับ ผมก็เลยเอามาปลูก โอเคครับ ก็ใครที่ชอบ part นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย